พี่เขาออกมาค้านทุกเรื่องเลย ตั้งแต่เรื่องเจ็ดสิบสามสิบห้าร้อยแล้วก็รายการไอ้ที่เขาให้มาหนึ่งหมื่นอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอย่างเจ็ดสิบสามสิบนี้ตกลง ทางฝั่งเราเองยังไง
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามสิบนี่ก็คือผมก็ยืนยันครับว่าเจ็ดสิบสามสิบนี่ผมได้ตกลงกันก่อนถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ไอ้เรื่องของค่ายนี่ไม่ได้ไม่ได้ตกลงกันตอนตอนนั้นนะครับ เพราะว่าพี่เขายังไม่ได้ทำค่าย นะครับ พี่เขาเพิ่งมาทำค่ายตอนที่ เพลงดังไปสักพักแล้วเพิ่งมาจดทะเบียนค่าย แล้วตอนนั้นถ้าเกิดผมไปจดผมไปจดอ่าสมมุติว่าผม สนใจไปอยู่ค่ายพี่เขา ผมได้จดไหมตอนนั้น ผมก็ไม่ได้จดแต่ว่าไอ้เรื่องนี้ก็ค่อยว่ากันแต่ว่า ตอนนั้นก็คือได้ตกลงจริง ๆ ว่าเจ็ดสิบสามสิบก่อนถ่ายทำ เอ็ม วี ครับ
แต่ว่านั้นก็คือสัญญาใจที่พูดคุยกัน
ไม่ได้เป็นการเซ็นเอกสาร
ใช่ครับวันวันนั้นเป็นสัญญาใจครับ
อืมแต่ว่าที่เขาบอกว่าสัญญาใจไม่มีจริง
ใช่ครับ อันนี้มีจริงครับ แล้วก็พี่เขาได้สาบานไว้แล้วด้วยครับ
แต่จริงๆเขาบอกว่ามีการพูดถึงเรื่องชวนเราไปเข้าค่ายจริงๆเรื่องแบ่งเจ็ดสิบสามสิบ
อันนี้มีจริงครับมีมีจริงครับไอ้ที่ชวนไปอ่าอยู่ในค่ายพี่เขามีจริงครับ แต่ว่า ก็คือชวนผมนี่หลังจากเพลงดังแล้วครับ ก็คือเพลงดังแล้วก็คือบอกว่าเออน้องสนใจมาอยู่ค่ายพี่ไหม และก่อนหน้านั้นผมได้บอกแล้วว่าผมมาอยู่กับพ่อติ๊กฮีโร่เพราะว่าผมได้ประกวดเดอะไวท์คิดนะครับ ได้มีสัญญาใจกันเหมือนกันเพราะว่าอยู่แบบพ่อลูกพ่อลูกนะครับ
แต่ตอนนั้นเราให้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ยอมไปอยู่กับค่ายเขาอันนี้มาชวนรอบหลัง
ตอนนี้ตอนนั้นเพิ่งมาชวนตอนที่เพลงดังแล้วที่ผมบอก แต่ผมอ่ะยืนยันไปแล้วว่าผมมาอยู่กับพ่อติ๊กเพราะว่าตอนนั้นตอนที่เพลงดังผมก็ยังไปร้องกับแกอยู่เลยร้องเพลงอะไรกับแกอยู่เลยครับ
ตอนที่เขาที่เขาไลฟ์แล้วเขาเอาแชทที่เรา
พูดคุยกันมา
พูดคุยกันมาตอนนั้นความรู้สึกเรารู้สึกยังไง
ครับ ก็มันก็ปกติครับ เราไม่ได้อะไรเลย เพราะว่ามันก็เนี่ยไอ้เรื่องแชทตรงไหนครับ
อ่าก็คือเหมือนเขาก็บอกว่าเหมือนเรายินยอมมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่ๆคือ
อ๋อไอ้เรื่องของเซ็นสัญญาใช่ไหมครับไอ้ตรงเนี้ยเราบอกแล้วว่าเราขอถามฝั่งผู้ใหญ่ก่อน
ใช่
ขอถามพ่อแม่ขอถามในครอบครัวก่อน
อืมอืม
แต่ว่าเราบอกไปแล้วว่าเราอยู่กับพ่อติ๊ก เพราะว่าเราเป็นพ่อลูกกันนะครับ
อืม
แต่ว่าการเซ็นไอ้การที่มาอยู่กับพ่อติ๊กตรงนี้ก็คือไม่เซ็นสัญญา
อือฮึ
ก็คือเป็นอิสระเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่ค่ายพ่อติ๊ก ครับ แกก็ไม่ได้ปิดกั้นไปทุกอย่างในเรื่องคอนเสิร์ตเรื่องอ่ารีวิวเรื่องอะไรแกไม่ได้ปิดเลยครับ
ใน
วันที่เขาชวนไปทำเพลงได้มีการคุยไหมคะว่าจะให้ค่าตัวเรายังไงหรือเป็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรครับ
ที่ไปชวนชวนไปทำเพลงตั้งแต่แรกชวนไป featuring ตั้งแต่แรกอะ
คอนเสิร์ต อ๋อตั้งแต่แรกก็ผมบอกแล้วว่าสามสิบเจ็ดสิบ
คือได้เฉพาะอันนี้เท่านั้น
ได้ได้เฉพาะไอ้แกบอกว่าแกจะดูแลทุกอย่างไม่เอาเปรียบน้อง แล้วก็ไอ้เรื่อง YouTube ก็มาแบ่งผลประโยชน์กันเรื่องเจ็ดสิบสามสิบเนี่ยครับ
นอกจากเจ็ดสิบสามสิบมีพูดถึงเรื่องค่าตัวหรือการมาทำงานร่วมกันไหมคะ
ค่าตัวนอกไหมในการไปทัวร์คอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ย
ค่าตัวนอกไม่มีครับค่าค่าตัวนอกไม่มี แต่ว่าคอนเสิร์ตมีครับคอนเสิร์ตเราก็ได้ตกลงกันไอ้สามพันเนี่ยครับที่บอกว่า อะไรครับ ตอนที่ผม ผมบอกผมแจ้งไปแล้วว่า สามพัน นี่มันไม่พอสำหรับการที่เราอยู่กรุงเทพแล้วเราไปไปกลับก็หมดแล้วนะครับค่ากินค่าอะไรก็น่าจะเข้าเนื้อตัวเองอีกก็ผมก็ตัดสินใจที่จะไม่ไป แต่แต่ก่อนที่จะตัดสินใจที่ไม่ไปก็อาจจะมีคุยกันบ้างว่า ให้คุยกับแม่อ้อนะว่า เอ่อ ถ้าเกิดค่าตัวเพิ่มอีกก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าให้มันแบบพอใช่ครับพอค่ารถค่าอะไรก็ได้พอหลังจากนั้นพี่ก็บอกว่า ทางเจ้างานไม่รับเพราะว่าค่าตัวเยอะไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าพี่
ตอนนั้นเรา
เพราะว่าพี่เขาพี่เขาบอกนะครับว่าพี่เขาไม่สามารถ ควัก ค่าตัวของตัวเองให้ผมได้
อืมตอนนั้นเราคิดไหมว่าไอ้สัญญาใจตอนตรงนั้นอ่ะมันจะเป็น
ครับ
ผลเสียกับเราในตอนนี้อ่ะ
ก็ตอนนั้นผมผิดที่ผมให้ใจไปหมดนะครับ ครับผมผิดที่ให้ใจไปหมดเพราะว่าผมตอนนั้นน่ะ ก่อนก่อนหน้านี้ที่ผมไปร้องเพลงกับพ่อติ๊กพ่อติ๊กได้บอกแล้วว่าเซ็นสัญญาไว้ลูกเซ็นสัญญาไอ้ให้เป็นลายลักษณ์อักษรไว้เดี๋ยวอาจจะมีเอ่อเรื่องของ
ปัญหา
เนี่ยครับปัญหาตามมาครับก็ ผมก็ไม่ได้เชื่อแกครับเพราะผมให้ใจไปหมดเพราะว่าเราทำแบบพี่น้องพอหลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องขึ้นจริงๆครับ
อย่างค่าอย่างหมื่นหนึ่งหมื่นที่เขาให้มาให้บอกว่าเป็นค่าขนมได้มีการพูดชัดเจนไหมคะว่าเป็นค่าตัวหรือค่าอะไรหรือแค่ค่าขนมค่าขนมจริงๆ
ใช่ครับ ขนาดในแชทพี่ก็ยังไม่บอกเลยว่านี่เป็นค่าตัวน้องนะไม่ไม่ได้บอกอะไรเลยแต่พี่เขาโทรมาบอกว่า น้องไอ้น้องไอ้นี่มันเป็นค่าเดินทางค่ากินนมนะก็คือเป็นค่าเดินทางค่าขนมนะครับไม่ได้ชี้แจงมาชัดเจนเลยว่านี่เป็นค่าตัวน้องนะแต่สำหรับผมที่ผมได้ยินคือเข้าใจแบบนั้นนะครับแล้วก็พอหลังจากหนึ่งหมื่นคือสัญญาใจ นี่ครับหลังจากหนึ่งหมื่นคือสัญญาใจ ครับ
แปลว่าการตลอดการทำเพลงร่วมกันกับเขารวมถึงถ่าย เอ็ม วี ทั้งหมด
ก้าวได้มาแค่
เรายังไม่ได้เงินในฐานะที่ไปทำงานใช่ไหม
ได้มาแค่หมื่นเดียว
ก็คือยังไม่ได้ค่าตัวครับเอาง่ายๆก็คือหนึ่งหมื่นนี้ไม่ใช่ค่าตัวของเราและที่สองหมื่นนี้ที่บอกว่าโอนเพิ่มโอนค่าตัวเพิ่ม มันคืออะไร
อืม
ใช่ไหมครับสองหมื่นนี้เขาโอนมาจริงแต่ว่าเหตุผลที่ผมไม่เอาเพราะว่า เขาไม่ได้ให้ด้วยใจ
อืม
เพราะว่าพ่อโทรไป
อืม
พ่อ
ต้องมีการตรวจสอบก่อน
ใช่ครับพ่อไม่ได้ไม่ได้ไปบอกว่าสามสิบนะไหนสามสิบที่อันนี้กันแต่พ่อบอกว่า น้ำใจคนเราครับก็คือไปร่วมงานกันในที่พูดคุยกันวันก่อนๆว่ามันยังไงยังไงแล้วอยู่ๆก็ พอดังปุ๊บก็ไม่มีการติดต่อเรื่องส่วนตรงนี้เลยก็หายไปเลยจนมาติดพ่อติดต่อไปตอนเพลงหนึ่งร้อยล้านแล้วพี่ ครับหนึ่งร้อยล้านก็ตอนนั้นประมาณเดือนเศษๆได้หนึ่งร้อยล้าน ครับ
ตัวเราเองติดใจตรงคำพูดของพี่เขาตรงที่พูดถึงเงินสองหมื่นที่ที่ให้มาด้วยไหมคะที่พูดถึงคุณพ่อ
ตรงนี้ที่ผมบอกแล้วว่าประเด็นนะครับ ผมมาจบไปนานแล้วเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมได้ยื่นเอกสารไปแล้วผมก็เมื่อกี้ผมให้ดูในรายการ รายการหนึ่งโหนกระแสนะครับก็คือผมได้เห็นได้ให้ดูแล้วว่าผมได้ยื่นไปแล้วแล้วก็ทีนี้พี่เขาได้เซ็นแล้วเซ็นรับแล้วแต่ว่าก็เมินไปผมก็ ไม่เอาอะไรตรงนั้นละ
เตือนไว้ว่ายังไงคะอย่างนั้น
ก็เตือนเป็นเหมือนกับเอกสารถามถึงเนี่ยทำ ถามถึงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนว่าผมจะให้เคลียร์กันแบบดีๆเนี่ยครับแต่ว่าพี่เขาเมินผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรตรงนั้นก็จบกันไปประมาณหนึ่งปีที่ผมเก็บไว้ ครับพอหลังจากนั้นพี่เขาไปบอกว่าแม่ผมไปติดต่อกับเพจหนึ่งใช้ในการโจมตีพี่เขาตรงนี้มันไม่ใช่จริงไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าตรงนี้มันเกิดจากแฟนคลับทั้งสองฝ่ายนะครับด่าไปด่ามาคือรู้จริงบ้างรู้ไม่จริงบ้างแล้วก็ทีนี้ เหมือนกับทางเพจเนี้ยได้ติดต่อแม่มา ได้ติดต่อแม่มาว่าเออแม่แล้ว เอ่อเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นยังไงมันเป็นมายังไง
แม่ก็เล่า
แม่ก็เล่าความจริงไปหมดเลยความจริงทุกอย่างแม่เล่าไปจนเขาออกไปโพสต์ ครับแล้วทีนี้ก็เกิดประเด็นขึ้นแล้วทีนี้พี่เขาเอาพ่อผมไปโพสต์ จนให้ แฟนคลับของพี่เขามาด่าพ่อผมด่ายันโคตร ครับด่าครอบครัวเลยด่าแม่ด่าด่าหมด
ตรง ตรงนี้เราจะเอาเรื่องเขาไหมคะ
ตรงนี้ผมก็ไอคนที่สำหรับคนที่ด่านะครับผมก็มีการขอโทษแล้วเขามาขอโทษแล้วบ้างอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าผมอยากให้ใช้สื่อในทางที่ดีกว่านี้เพราะว่า คนที่มาด่าพ่อผมแม่ผมครอบครัวผมเนี่ยบางทียังผมยังสั้นติ่งหูเลยพี่ ประมาณยังอยู่ปบ้างอะไรบ้างแล้วมาด่าด่าบางที ด่ากับคนที่ โตกว่าบ้างก็อยากให้เสพข่าวดีๆแล้วก็ฟังทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็อยู่แต่คนเชื่อหรือว่าไม่เชื่อก็อยู่แล้วแต่
อย่างเรื่องค่าตัวออกรายการพี่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ให้ห้าร้อยนะรายการที่ให้มาหมื่นหนึ่งเลย
ครับ เขาก็แช่งไปแล้วครับแช่งตัวเองไปแล้วครับห้าร้อยผมก็ยืนยันว่าสี่รายการผมสามารถพูดได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
รายการโหนกระแสแฉ
แรก
อมรินทร์ซุปเปอร์มัมนะครับ รายการละห้าร้อย พอสองรายการหลังนะครับสองรายการหลังก็ พ่อผมโทรไปหา
ทีมงาน
ทางทีมงานว่าเออไอเรื่องของไอการเดินทางมันไม่พอนะห้าร้อยอ่ะสำหรับไอการมา แท็กซี่ก็หมดแล้วรอบนึง ทีนี้เขาทีมงานก็ติดต่อไปฝั่งพี่เขาพี่เขาก็ได้โอนมา สามพัน สองรายการก็รายการละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดพ่อไม่โทรไปก็ให้ห้าร้อยเหมือนเดิม
เราได้มีการเคลียร์ไหมคะอย่างเมื่อกี้เราไปออกรายการของพี่หนุ่มราคาที่มันไม่ตรงกันเรารู้สึก
ครับ ก็ก็เสียใจไม่เสียความรู้สึกครับแล้วก็ ยังไงทุกรายการจะเป็นพี่เขาทั้งหมดที่เซ็น
เซ็นรับเงิน
รับเงินครับผม
อย่างวันนี้
ผมอ่ะผมว่าไม่รู้เลยว่าได้มารายการเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างวันนี้พี่หนุ่มให้เพิ่มยังไงบ้างคะ
วันนี้วันนี้ผมบอกเลยพี่หนุ่มให้มาก็ หนึ่งหมื่น ก็ผมผมก็ว่าเยอะนะครับ
ไม่ต้องแบ่งใคร
ผมผม ใช่ครับ <laughs> ไม่ต้องแบ่งใครครับผมสำหรับผมมันก็เยอะนะครับหนึ่งหมื่นแต่เนี่ย คือไอ้ที่พี่เขาให้มาร้อยนี้ <coughs> ให้มาห้าร้อยนี่ผมรู้แล้วว่ารายการหนึ่งเขาไม่ได้ให้มาประมาณนี้เพราะว่าผมออกรายการมาเยอะ ออกรายการมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาให้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อย่างตอนแรกที่เขาให้แบบแค่ห้าร้อยอันนี้เรา แต่คิดตกใจบ้างไหมคะมีการถามไหมคะว่าค่าตัวทั้งหมดได้เท่าไหร่
ผม ผมว่าผมเป็นเด็กผมไม่อยากพูดมากครับไม่อยากจะคือแล้วแต่เขาจะให้ ครับแล้วสิ่งที่เขาบอกว่าห้าร้อยต้องให้ห้าร้อยเพราะว่า เขาพามาเยอะ ใช่ทีมงานเขาพามาเยอะแดนเซอร์อะไรของเขา แต่รายการเขาติดต่อมาสองคนบ้างอะไรบ้างแล้วทีนี้ผมก็ไม่รู้นะ ว่ายังไงแล้วให้ผมห้าร้อยก็ว่าไปตามนั้น พูดวันที่แถลงหรือว่าไลฟ์สด ว่าให้ออกมาพูดความจริงแต่ว่าสิ่งที่พี่เขาพูดมา พี่เขายืนยันแล้วพี่เขาแถลงว่ามันเป็นแบบนั้นแล้ว ผมก็ จะ เนี่ยผมก็จะ ยืนยันตรงนี้เลยว่าความจริงทั้งหมดผมพูดไปหมดแล้ว และส่วนตรงนี้มันจะเป็นยังไงต่อก็ ปล่อยให้เป็นของทางผู้ใหญ่ครับผม
จริงๆเราอยากได้ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราสัญญาใจกันตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะ
ตรงนี้คือผมบอกแล้วว่าตอนแรกผมไม่เลยแล้วก็ตอนนี้ผมไม่เลยก็คือไม่เอาสามสิบเจ็ดสิบก็คือตรงเนี้ย มันอยู่ที่ประเด็นของพ่อเอาพ่อผมมาแขวนให้คนอื่นด่า จนผมให้พี่เขามาออกมาพูดความจริงให้โอกาสพี่เขาออกมาพูดความจริงแล้วแต่พี่ก็เป็นแบบนั้นก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ฝั่งผู้ใหญ่เขายังไงก็ปรึกษากัน
ถ้าเขาเสนอเงินมาให้จบปัญหาเอาไหมคะ
ไอ้นี่ผมอยากให้พี่เขาออกมาพูดความจริงก่อนครับ
อืม
ออกมายอมรับความจริงก่อน ถ้าเกิดวันนั้นวันที่พี่เขาออกมาแถลงและออกมาพูดความจริงทุกเรื่องออกมารับผิดชอบในส่วนที่ทำผิดพลาดผมว่ามันน่าจะจบตั้งแต่วันนั้นแล้ว
ค่ะอย่างเขาถาม
ให้ตัวเองว่าสิ่งที่ผมพูดออกมาเป็นเรื่องจริงทั้งหมดแล้วก็แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือว่าไม่เชื่อแต่ว่าอยากให้เสพข่าวกันดีๆนะครับอย่าด่าไปด่ามามันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นนะครับก็อยากให้ใช้โซเชียลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่าครับ
เขาบอกว่าเขาพยายามติดต่อไปทางคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่รับสายเขาเลย
ติดต่อยังไงครับตอนนี้หรือว่ายังไงครับ
ก่อนหน้านี้
โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการ
ที่เขาไลน์บอก
มีไหมมีมีมีพอหลังจากมีเรื่องเขามีติดต่อคุณพ่ออีกไหมอะ
โทร มีการ
ไอ้ที่ติดต่อนี่ก็คือตั้งแต่ตอนที่จะให้ผมไปเซ็นสัญญา ครับแต่ผมไม่ไป
นานแค่ไหนแล้ว ประมาณเมื่อไหร่
อะไรนะครับ ตั้งแต่ตอนเมื่อไอ้ตอนที่เพลงดังใหม่ๆแต่ว่าพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อเรื่องไอ้ส่วนตรงนี้เลยก็ผมบอกส่วนตรงไอ้ที่ไอ้เรื่องที่เขาสัญญาเนี่ยไม่ได้ติดต่อเลยก็ หายไปเลย
เขาบอกว่าหลังหลังหลังจากให้เงินสองหมื่น
แต่หลังจากหลังจากมีเรื่องนี้มีฝั่งผู้ใหญ่เขา โทรมาแต่ว่าเขาไม่ได้โทรเองโทรมาเพื่อจะเคลียร์ขอเคลียร์
แล้วทางเรา
โทรมาว่ายังไงบ้าง
ฝั่งผมก็ให้อภัยครับแต่ว่าผมให้โอกาสนะผมให้โอกาสในก็คือวันที่พี่เขามาแถลงไงครับผมให้โอกาสให้พี่มาแถลงวันนั้นก็คือให้ออกความให้พูดความจริง แต่สิ่งที่พี่เขาอยากจะเคลียร์กับสิ่งที่พี่เขาออกมาบอกมาโพสต์มาเม้นทุกอย่าง ไม่ต้องการจะเคลียร์เลยครับ ต้องการจะแบบ ปัดปัญหาอย่างเดียว ครับผมครับแล้วแล้วไอ้ส่วนที่มีผู้ใหญ่มาไอ้นี่ครับ
อ๋อ
มีผู้ใหญ่มาให้ อ่ายื่นยื่นมือช่วยเหลือที่สิบล้านด้วยก็
อืม อันนี้ที่บอกว่าตอนที่พอตอนมีเรื่องอ่ะที่บอกว่ามีคนโทรมาแล้วคือฝั่งฝั่งฝั่งผู้ใหญ่ของเขาโทรมาคุยกับผู้ใหญ่ฝั่งเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับโทรมาคุยแล้วแล้ว
แล้วเราได้บอกว่าชี้แจงกันยังไงนะ
ผมบอกแล้วว่าให้พี่เขา ออกมาไลฟ์สดวันนั้นก็คืออยากให้มาชี้แจงก็คือออกมาพูดความจริงแค่นั้นเอง
อ่า อืม
ก็คือถ้าเกิดพี่ออก
ก็คืออยากให้เขาพูดในฝั่งของเรื่องราวทั้งหมดด้วยแต่ว่าเขาก็พูดในในตามไลฟ์
ใช่ครับ ใช่ครับขนาดเรื่องของเด็กในค่ายเขาก็ยังไม่พูดเลย
อืม
ที่บอกว่ามีคนยื่นมือมาช่วยเหลือนี่คือ
ก็ได้ได้คุยกับในในค่ายในของเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ก็เรื่องของเขาแต่ว่าก็น่าจะโกงเหมือนกันครับโกงค่าย YouTube ไป
คือล่าสุดมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือค่ะยี่สิบล้าน
ก็คือ มีพี่คนหนึ่งเขายื่นมือมาช่วยเหลือให้ตังค์ประมาณสิบล้านเพื่อจะให้ผมเปิดค่ายเป็นของตัวเองแต่ว่าผมมีค่ายของผมอยู่แล้วก็คือพ่อติ๊กก็ขอขอบคุณพี่เขาด้วยที่อ่ายื่นยื่นยื่นมือมาช่วยผมนะครับแต่ว่า
ข้อเสนอ
ผมใช่ครับยื่นข้อเสนอแต่ผม คงไม่รับตรงนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับก็มีหลายคนมากที่เข้ามาที่จะช่วยเหลือแล้วก็ออกมาพูดอะไรหลายๆอย่าง ครับ
โอเคถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปอะไร